เหมือนพ่อเขาก็เดินตลาด แล้วเขาก็ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เป็นข้าวเหนียวเหมือนที่บ้านมีมะม่วงอยู่แล้ว แล้วก็พ่อก็เลยซื้อข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูนมาให้ แล้วครั้งหนึ่งพ่อเคยซื้อมาให้แล้วด้วยค่ะ ชอบชอบอ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะคะ ที่หนูเขียนเขาเรียกว่าอะไรนะ แคปชั่นเหรอ ที่เขียนก่อนไลฟ์อะที่มันจะที่หนูเขียนไปที่หนูเขียนว่า เราลองมาคุยคุยกันดูไหมคะ <laughs> หนูเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจคิดมาก่อนด้วย แต่ว่าเพิ่งคิดได้ตอนที่กำลังจะเขียนเลย ก็คือเฮ้ยมุกนี้ได้ว่ะอะไร <laughs> ตรงชิดใช่ไหมคะมามาไหว้ก็คือเหมือนกับว่า หนูก็งงแบบว่าถามพ่อว่าเดี๋ยวนี้พ่อจะซื้อผลไม้มาตลอดเลยมาไหว้พระแบบทุกวันอะไรเงี้ยปกติแบบจะไหว้วันพระใช่ไหมคะหนูก็ถามพ่อว่าอ้าววันนี้วันพระเหรอคะอะไรเงี้ยทำไมถึงแบบพ่อซื้อผลไม้มาบ่อยมากจะเห็นพ่อแบบนั่งล้างแล้วก็นั่งจัดเหมือนพ่อเขาก็เดินตลาดแล้วเขาก็ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงค่ะเป็นข้าวเหนียวเหมือนที่บ้านมีมะม่วงอยู่แล้วแล้วก็พ่อก็เลยซื้อข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนมาให้แล้วครั้งหนึ่งพ่อเคยซื้อมาให้แล้วด้วยค่ะแล้วก็ไม่มีใครกินแล้วมันก็บูดอะเหมือนข้าวเหนียวมูนก็ใส่กะทิใส่อะไรใช่ไหมคะมันก็เสียไปก็ได้ทิ้งเพราะว่าเหมือนหนูกับแม่ก็จะแบบว่าเหมือนหนูก็จะแบบไม่ดูไลฟ์จะเล่าให้ทุกคนฟัง <laughs> พ่อไปทำงานใช่ไหมหนูก็ลงไปกินข้าวข้างล่างแล้วก็มีอ่ามะม่วงตั้งอยู่แล้วหนูก็เลยเอาข้าวเหนียวที่หนูแช่ตู้เย็นไว้เมื่อคืนใช่ไหมคะมาปุ๊บแล้วหนูก็บอกแม่ว่าแม่กินด้วยนะเดี๋ยวพ่อน้อยใจก็เล่ามาแล้วแม่ก็ไปรับใช่ไหมคะแม่ก็พอกลับมาปุ๊บแม่บอกเนี่ยแม่ปอกมะม่วงไว้แล้วแม่กินไปแล้วครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยเออทำเป็นพูดว่าแล้วจะซื้อทำไมแต่สุดท้ายแม่ก็กินนะคะรู้สึกรู้สึกแบบน่ารักดีอะไรเงี้ยเลย <laughs> ลูกแกล้งแม่ไม่แม่น่ารักไงแม่แบบว่าแบบบ่นไว้ก่อนแต่ว่าสุดท้ายก็ทำแบบว่าก็คือเหมือนแบบว่าก็แม่ก็น่ารักไงชมนะเนี่ยไม่ได้แกล้งเลยนะเนี่ยจำได้มันเป็นมันเป็นรายวันหรือรายอาทิตย์สักอย่างใช่ไหมหนูเคยใช้อะแต่ก่อนตอนเด็กๆเนี่ยน้องเนยเน็ตกากไม่ใช่น้องเนยอุตส่าห์เปลี่ยนแพ็กเกจเน็ตแล้ว